ถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงใครจะพูดใครจะว่าใครจะด่าใครจะดูถูก อันนี้เราอย่าเอามาใส่ใจเรามาก เพราะมันเป็นมลพิษหรือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ที่จะทำลายความรู้สึกของเราทำให้จิตใจเราแบบไม่ดี ทำให้เราหมดกำลังใจทำให้เราเบื่อหน่ายทำให้เราท้อถอย ทั้งที่เราทำดี ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง เอาประโยชน์ในชีวิตของเรา แต่พอมีคนมาพูดมาว่ามาตำหนิ เรากลับไปเอาคำพูดของเขา มาทำให้เราหยุดความดี หยุดในการที่จะประพฤติปฏิบัติดี หยุดในการที่จะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้กับชีวิตเรา ทั้งที่เขาไม่ได้มีผลอะไรโดยตรงกับชีวิตเรา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่เราต้องเลือกเอานะ เลือกเอาอะไรที่มันเป็นผลดีอย่าไปเลือกอะไรที่มันเป็นผลเสีย